ปลาดปลาไหลพี่น้องปลาไหล ปลาไหลหรือว่าเอียนพี่น้องปืดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่บัดนี้ ตัวนี้แม่พี่น้องปลาดใหญ่กว่าปูมืออาจารย์ร้อยอีกพี่น้องเอ้ย ปาดมาอีกแล้วของป่าริมโขงมาอีกแล้วมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นให้มาซื้อน้ำเพิงให้ นะครับแฟนคลับ FC เพิ่นเคยสั่งของน้ำจารย์ลอยเพิ่นให้มาเบิ่งน้ำเพิงให้ก็เลยได้แม่มาอีกนะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ล่ะจังสิได้กลับเมื่อ ทางด้านวงดนตรีก็สิได้เมื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ล่ะพี่น้องโอ้ยบ่หอยเดือมาโพดแท้ คักๆๆๆหนูก็มีบัดนี้ หนูน้อยก็บักหลายเลยหนูท้องขาว หนูท้องขาวหนูน้อยบ้านเฮาหนูเพิ่นหาเองเด้อพี่น้องนี่ จิรอก็มีบัดนี่ จิรอหรือว่าจิโปม ใส่ขี้เรียบร้อย บ่แม่นหยังได้มาสะอ่อนปลาไหลเพิ่นนี่ได้พี่น้องตัวบักใหญ่เลย โอ้โธ่ มีแต่ตัวงามๆเลยปลาไหลหรือว่าปลาเอี้ยน ตัวหนึงก็สิบ่เกือบโลพุ่นติลูกพี่
2 โล 3 โลครับ
2 ตัวโลปาดโธ่มาโพดแท้ เฮ็ดกระด้างนี่ก็เกิดอยู่เสาไฟฟ้า ยามมื้อแลงผู้สาวมาหากันเขาบ่มาเฮาก็ไปเองเพิ่นว่า แม่นบ่เฮ็ดกระด้าง ถุงเท่าไหร่ละน้อยๆเล็กๆนี่คือตางามแท้
30 บาท
มาเถอะ เฮ็ดกระด้างเฮ็ดกระด้าง ซื้อไปฝากผู้เฒ่าอยู่ แน่รถข่อยบ่ตันเขาเจ้าบ่เนาะข่อยบ่ได้ดับเครื่องในรถข่อยนั่น ว่าสิมาเอาน้ำเพิงแล้วก็สิไปเลยบ่ได้ดับเครื่องเลยเดี๋ยวไปดับเครื่องก่อนซั่น ไปดับเครื่องก่อนจังสิมาเบิ่งหนูทองขาว หนูน้อย บ่เกลียดเพิ่นบ่นอลูกพี่
บ่ได้ไว้ที่หนังมันซื้อมา
โอ้ยไข่ปลา ไข่ปลา ไข่มันแหม อิหยังอันนี้หนูบ่นี่เอาหนูยังคือมาใส่กับปลาบัดนี้ <laughs> หนูยังมาใส่กับปลาบัดนี้มาโพดแต่บัดนี้ ปลาน้ำโขงพี่น้องปลาน้ำโขงของแท้แน่นอน สดๆเลย ปลาหมากม่วงไหม มันคือเป็นตะเปรี้ยวจิตจัดสะใจดีแต่หมากม่วงนี่ เปรี้ยวคือคนขายนี่วะจัก คนขายเปรี้ยวบ่เปรี้ยวบ่จ้า เปรี้ยวบ่จ้าคนขาย บ่ได้เปรี้ยวเนาะอาบน้ำอยู่เนาะ <laughs> ฮิว เมื่อวานนี่เอาหนังน้ำเจ้าแล้วเมื่อวานนี่กินบ่ทันเบิดอยู่นี่เจ็บกรามเบิดนี่
ยังปลารสเด่นกับเขียน
ปลารสกินบ่เปลี่ยนคันพี่น้องงั้นคันแม่นได้ขายให้พี่น้อง ส่งของคือเก่านี่สิ พี่น้องสิสนใจหลายอยู่ปลารสนี่กับเขียดแห้งนี่แต่ว่าเฮ็ดจังได๋บ่ได้ขายคือเก่าแล้วอยากโง่มาขายคือเก่าอยู่คิดฮอดคิดถึงส่งของให้พี่น้องม่วนๆตะกี้กดว่า ซุมื้อนี้รถโอ้ยไปอยู่อันสปป.ลาวแล้วบ่ได้เฮ็ดจังซี่เลยบัดนี้ คันแม่นอยู่บ้านก็สิมาขายให้พี่น้องคือเก่านั่นล่ะนี่งามๆนี่ แน่ลืมตัวละว่าเสียวน้ำผึ้งน้ำแม่เฒ่า น้ำผึ้งแท้แท้แท้เลยเป็นบ่ บ่ได้กี่ตัวลูกเขยตัว
บ่
เอาแท้ๆเลยเป็นบ่แล้วอันอ้ายเพิ่นสั่งมา มันอีหลีบ่น้ำผึ้งแท้ๆเพิ่นว่า เพราะว่าทางนี้น้ำผึ้งป่ายังหลายอยู่เด้พี่น้อง น้ำผึ้งป่าของแท้นะครับ บ่แม่นว่าน้ำผึ้งต้มน้ำตาลเอาได้ นะครับมันเป็นน้ำผึ้งป่าซึ่งเพิ่น ยามนี่มันเป็นยามหนาวน้ำมันหวานเนาะแม่เนาะ เทิงอิหยังก่อเทิงน้ำผึ้งเทิงห้างผึ้งเทิงห้างตอบ่ช่วงว่างั้นแต่ห้างตอสิเป็นช่วงเดือน6เนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้น้ำผึ้ง เนี่ยสังเกตเบิ่งกันเปิดฝากันมันดังแคกเนี่ยแสดงว่าน้ำตาลมันบ่แม่เขาเจ้าว่า กันเปิดบ่ดังเนี่ยแสดงว่าน้ำผึ้งนั่นเห็นบ่บ่ดัง นี่เห็นบ่ ให้คอยดมเบิ่งกันเด้อ ออกอัน มีอันอิหยังเขาเจ้า <laughs> ขี้ดังสมมันน่ะแม่ <laughs> ขี้สมมันน่ะแม่หุ้ยรถบาทนึงแม่ นี่จะแม่นของแท้เอาให้ลูก2 ขวดนี่ล่ะสิไปส่งเพิ่น เพิ่นสั่งมาที่แรกก็ว่าบ่ได้ส่งดอกเพิ่นอยากได้ก็เลยเอาแล่นมาเอาให้เพิ่นจักสิห่อจะปิดแน่นๆเด้อแม่เด้อจะบ่เหีย แล้วลูกจังเสียผ้าเตียบติดอยู่เสียวใส่กล่องส่งไปให้เพิ่น นะครับอ้ายชายเพิ่นส่งเพิ่นสั่งมา จังสิเอาไปส่งอัน ขนส่งให้เพิ่นเอาซั่นเด้ โอ้ยแม่งแข้งหน่อยนี่ก็คักคือกันบัดนี้ แม่งแข้งขาสละโปครัวแล้วบ่แม่นี่
ยัง
โอ้ อีปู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  อีปูน้อยอีปูใหญ่มีเบิด เอาไว้นั่นละเดี๋ยวลูกรอก่อน
คนไปท้ายเสื้อแดงสองคนเนี่ยนั่นเขาสิให้โล่ไหลไปไหนนั่น
เดี๋ยวมาเอา ใส่เสื้อแดงสองคน
เทียบนั่นนั่งเฮี้ยงกันนั่น
ท้ายแล้วได้บ้างหัน ถามว่าสมบ่บ่สมบ่ไหนว่าซั่นว่า รถข่อยก็บ่ได้รับเครื่องเนี่ยสตาร์ทไว้วุ่นๆอยู่เด้อนี่ ปลาแดกซื้อแล้วเมื่อวานซื้อซอยละปุกนึงเมื่อวานจักซื้อไปหยังล่ะซื้อไปให้ผู้เฒ่า
เลยฝากพี่ฝากน้อง
ปลาแดกน้ำโขง ปลาแดกตอน ตอนน้อยนี่อันนี้ตอนใหญ่เมื่อวานซื้อไปให้ผู้เฒ่าแล้วปุกน้อยก็มีตัวคือเป็นตาหักแต่ตะเปาะอยู่คือเป็นตะเพียงแท้โอ้ย ตาหักตะเพียงพะโล ปลาแดกตอนปลาน้ำโขง ก่อนสิฟ้าไปส่งอันไหนเพิ่นก่อนโอ้ยปลาแห้งไม่ยขันเจ้าคือหลายแต่มื้อนี้
ปลาแห้งก็มีหมูปลาก็มีนะ
รถกับอัน รถกับสตาร์ทไว้อยู่เด้อเด้อจะเบิ่งของก็จะเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาหอยเดือ ปลาเด้อ ปลาแห้งแม่มางามแต่ปลาแห้งแม่ ปลาแห้งปลาหลด โอ้ยก็แม่น ยังขายคือเก่านี่สิม่วนอยู่เด้อนี่ปลาแห้ง สะอ่อนปลาแห้งแห้ง
ปลาแดกเด้อครับปลาแดกเด้อ
งามๆเนาะปลาแห้งเจ้าเนาะเบิ่งติล่ะ เทิงปลาแห้งเทิงปลาหลด
งามและกำลังเฮ็ดมาใหม่ๆ
เนาะ เหลืองหุยอยู่นี่แม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคักๆๆๆ
ปลาแดกเด้อยาย
หนูอันคุณนายเมื่อวานนี่พากันขัวกินเมื่อคืนนี่โอ้คักๆแซ่บๆใส่ผักซี่ เอาหนูไหมคะ ป้าทางนี้เขียดสดบัดนี้ว่าหันเขียดแห้งทางนี้เขียดสด เขียดอีโม่พุ่นเขียดแห้งอยู่พุ่น เห็นแล้วเขียดแห้งว่าหันบัดนี้มาเห็นเขียดสดอีกบัดนี้โอ้ยหลายแนวอันนี้เขียดหยังนี่เขียดทรายบ่
เขียดหน่อยเขียดข้าครำ
อ๋อเขียดน้อยเขียดขาคำ
เขียดข้ามขาล่ะ
ออมใส่หยังเขาจะว่าออมใส่ผักสมดังขม
แม่น
เนาะ คักสุดคู่เลยเขาจะว่า โอ้ย หลายหลายหลายย่ำนี่ขนาดย่ำหนาวยังหลายแม่เอา โอ้น้ำเพิงเพิ่นสั่งมา2 ขวด ก็เลยเอาน้ำแม่เฒ่าเพิ่นว่าอัน ซอยแหน่ว่าซั่นว่าคือจังคนสิจมน้ำในซอยแหน่ซอยแหน่ <laughs> ซอยแหน่ซอยแหน่อยู่ หาพี่น้องข่อยควักไวๆเลยทั้งพุ่นรถข่อยบ่ได้ดับเครื่องนี่ไปหาพี่น้องจะเข้าก่อนซั่น รอกันซะก่อน
เขียดแห้ง
มันหยังนี่คือเป็นตาเสียบแต่นี่ โอ้มันแซงแสดงว่าผู้ใดแซงบ่ได้ต้องมันแซง เฮาแซงบ่ได้ <laughs> เฮาแซงบ่ได้มันแซงอย่างเดียว ลอตเตอรี่ป่า โอ้ยตัวนี้ล่ะตัวอัน ตัวคิดนำอยู่แต่ว่าหางบ่ได้ดังคิด <laughs> ใส่ล่ะคือควักไวๆแท้เดี๋ยวนี้ปานสิชวนกันไปถึกแหแท้
ใช่ก่อน
ควักอยู่ไวๆอยู่
ว่านี่ร้อยออกข้างไหน
เมื่อวานนี้อันได้หนูแล้วก็เมื่อเลยเมื่อวานนี้
หอยนี่น้องน้ำว่าหอยหอยนี่ก็บ่สน
มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นบอกว่าจะได้อันน้ำผึ้งก็เลยมาเอาน้ำผึ้งให้เพิ่นสิส่งให้เพิ่นก่อน
เบอร์ก็ไม่ใจ
ได้แล้ว
แม่นจ้ะถุงละ
มาจังไดสิสอบถามประวัติอิหยังกันจังได
บ่อนถามพี่ถามน้องเลยเนาะ
อันเว้าซื่อๆซะเบิดตลาดก็มีน้ำผึ้งสุคนเอาโลดก็จักสิเอาน้ำผู้ใดเอาน้ำผู้เดียวแล้วก็น้ำผึ้ง2 ขวดนึงเขาเจ้าสั่งอ่ะ ที่แรกก็ว่าสิบ่ส่งสำดอกเพิ่นบัดว่าอยากได้ เอาก็สิคือกันนั่นตัวผึ้งคือกันตัวนี้ขวดน้อยก็มี น้ำผึ้งคือกันนั่นล่ะ แต่เก่าคือจังขายแต่กล้วยปิ้งซะได้คือบ่ได้ฮู้ว่าโอ้เอาหาดเอาน้ำผึ้งหาดนี่บ่ แซ่บเลยเนาะ เนี่ยน้ำผึ้งขวดน้อยๆนี่พี่น้องคืองามตัวนี้เอาเปาะอยู่นี่ เหนียวตุยๆเนาะโอ้คักๆๆ เป็นจังไดสบายดีอยู่ดีมีแฮง แข็งแรงคือเก่า โอนผู้ขายก็ขายอยู่จำๆอยู่บัดนี้เอาดึกๆเข้าไป รถข่อยก็บ่ได้ดับเครื่องนะแต่แล่นแต่แล่นอยู่หั่น ว่าสิออกไปอัน หาทีมงานรถแห่อยู่อันบันเจียด ก็เลยสิได้มาอัน ซื้อน้ำผึ้งให้เพิ่นนำ
ลืมมันเอิ้นแน่หั่น
เอาหนัง
หนังหนังหนังนั่น
เออ ลืม ของเจ้าบ่ลืมภาพยนตร์ละบัดนี้
เอิ้นหนังหนังหนัง
ลืมภาพยนตร์แล้วซะเลย เพียกนี่เฮ็ดจังไดเพียกนี่ เสมอหมก
ดีมีแห้งบ่เฮา
บ่เผือกนี่ไหมแม่นเผือกตัวนี่
เผือกหอมจ้า
หอมปานใด
หอมอีหลีดม
หอมซ้ำแก้มผู้สาวอยู่บ่ <laughs> ถุงเท่าไหร่นี่ ถุงละจักหัวนี่
ถุงละโลจะโล 50 จ้า
โอ้ถุงละโล เอานี่แหละตัวสิไปหมกกินมื้อแลงนี่เพราะเมื่อคืนมันหนาวซะเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
บ่ให้แก้มบ่ได้ได้แม่เอ้ย
แก้ม
แก้มผู้สาวได้อยู่
เพิ่นไปออกลูกมาเพิ่นละจอยเนาะ
ผู้ใดค่อยน่ะตะกี้ขอท้องบ่
ตะกี้กระท้อง
เว้าไปตำป่าตำเมืองไปจังได๋บ่มีของขายบ่มื้อนี้ ผมมีซ้ำนี่อ๋อเอาเฝ้ากับคนใบนี่มีแต่สี่มือบาดบาบาบไปโลดนะคนใบ <laughs> จ้าเหอะแม่โอ้อีแม่มาฝากไม่แข้งเนี่ยเดี๋ยวอวยมาตั้งปีก่อนฝากไม่แข้ง
ของปลาก็มี
ของปลาก็มีเห็ดกระด้าง บ่ได้เกิดอยู่เสาไฟฟ้าได้ตัวนี้เกิดอยู่อันกลางป่า จ้าจ้า ถุงเท่าไหร่20 บาทบ่ เอาไปให้แม่ย่านางเอาเราสั่งก่อย เห็ดกระด้างถุงละ20 บาทแม่ย่านางว่ากันเห็นซื้อมาให้ในเด้อซั่นเอาฝากก่อนแม่เอาไว้ก่อน
ถุง50ก็ได้
จ้าเห็ดกระด้าง
ว่าไร
20 บาทก็กินบ่เบิด
จะบ่ได้มา
ผู้เฒ่าซื่อๆ อันไหนก็แม่
เอิงแต่บ่เห็นมา
อยู่อันนั้นอยู่ทางสปป.ลาวพุ่นเด้ จ้า
จะไปเอาเมียอยู่ไส
บ่ไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดงานไปอัน ไปดำวงดนตรี บักหอยจังได๋บ่หน่วยใหญ่แต่บักหอยตาเลิกบักหอยอันจูบบ่
หอยจูบแล้วอ้วน
อ๋อหอยจูบ นี่บ่แม่แข้งที่เอิ้นมาเบิ่ง แม่แข้งขาสลับโปนี่บ่ เป็นจานเป็นจานงามๆไอ้ถุงละโลถุงละเป็นโลก็มี
ขยันมันใส่
มะขามป้อม
อันไข่ก็ต้องตรงเด้
บ่แม่นมะขามป้อมนี่มะขามคักๆนี่อิหยังไข่ตรงๆน่ะ โอ้ไข่มดแดง ว่าแม่นไข่คนตรงๆว่าซั่นห้วยมันบ่ตรงนะยามมันหนาวมันเหี่ยวมันหดเข้าไปเด้ ไข่มดแดงตรงๆแล้วว่าพี่น้องเอ้ย
คันสิว่าใครคนตรงนี่กูสิบ่เชื่อ
บ่เชื่อบ่เชื่อมันหนาว
โอ้กระปู จักแล้วล่ะถาม
ไข่มดแดงพี่น้อง
จิตเด้อว่าหรือเขาเจ้า
อ่ะเดี๋ยวไปส่งอันไหนเพิ่นก่อนโอ้ยรถข่อยก็ บ่ได้ดับเครื่อง ขออนุญาตก่อนพี่น้องมาได้สิได้ออกเดินทางแล้ว สิไปอันบันเจียดไปเบิ่งรถแห่เขาเจ้ามาถ่ายทำ อีหยังบุอยู่หั่นก็เลยสิออกไปเบิ่งน้ำเพิ่น เอาได้น้ำเพิงละละพุ่นอยู่น้ำแม่เฒ่าพุ่น2 ขวด อยู่นี่ก็ได้อิหยังได้เผือกถุงหนึง แล้วก็ได้เห็ดกระด้างไปให้แม่ยายนางถุงหนึงเอาพอละพี่น้อง เมื่อก่อนบัดนี่ ไปก่อนไปก่อน จะได้จังว่ากันนะพี่น้องเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้กลับสปป.ลาวแล้วสิได้เดินทาง จ้าจ้าจ้า จ้าบ๊ายบาย พะเอาจะไหนจังว่ากันพี่น้อง